สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาลองโทรหาสาวกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
อ๋อมีอะไรเหรอคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
อ๋อ อายุเท่าไหร่ครับ
มีอะไรเหรอ 12ค่ะ
12ของผมเลยเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
มีอะไรเหรอคะ
อ่า อ๋อเปล่าครับแค่มาโทรเฉยๆครับไม่มีเพื่อนคุยครับ
อ๋อแล้วไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าเลยโทรมาค่ะ
อ๋อก็ไม่มีเพื่อนคุยครับ
อ๋อแล้วโทรมาทำไมเหรอคะ
อ๋อก็แค่แบบลองโทรเล่นๆนะครับเพราะว่าเห็นเห็นติด แถวแถวร้านหมูกระทะบังคับว่าไม่มีเพื่อนคุยครับ
อ๋อจริงๆมีอะไรจะบอกนะคะ
ครับ
มีความลับนะคะ
อะไรฮะความลับอะไรครับ
ผมเป็นผู้ชายครับ
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ ไอ้ไม้ชายด้วย